โดยชาวพุทธที่ยะลาค่ะก็ได้มีการร่วมบุญประเพณีวันสารทเดือน 10 แรม 15 ค่ำเดือน 10 นะคะของพี่น้องชาวใต้ก็เป็นการทำบุญใหญ่ส่งตายายค่ะหรือว่าบุญหลังก็ทำให้บรรยากาศที่วัดต่างๆในอำเภอเมืองยะลานะคะพื้นที่ของจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยวันนี้นะคะที่วัดคูหาพิมุขหรือวัดหน้าถ้ำตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาได้มีพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธค่ะทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วก็ใกล้เคียงทยอยเดินทางไปพร้อมกับครอบครัวลูกหลานปู่ย่าตายายหิ้วสัมภาระปิ่นโตใส่อาหารข้าวหวานน้ำดื่มขนมเดือน10ดอกไม้ธูปเทียนก็ไปวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วตามประเพณีวันสารทเดือน10กันอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีตลอดจนเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะนอกจากชาวบ้านจะได้มาร่วมกันทำบุญที่วัดแล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าถ้ำก็ยังได้มีการส่งเสริมประเพณีวันสารทเดือน10จัดให้มีขบวนแห่หมับเข้าวัดตามประเพณีดั้งเดิมของชาวหน้าถ้ำโดยก็มีทั้งเด็กๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ค่ะก็จะแต่งกายด้วยชุดไทยอย่างสวยงามเพื่ออนุรักษ์ประเพณีไทยมีการประกวดเด็กผู้ใหญ่แต่งกายเป็นเปรตนะคะรวมไปถึงมีการแข่งขันปีนเสาและกิจกรรมอื่นๆอีกด้วย ซึ่งวันสารทเดือน10ค่ะเป็นประเพณีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วในเดือน10ของทุกปีค่ะจะมี2หนด้วยกันค่ะก็คือบุญแรกรับตายายจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน10ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่30กันยายนที่ผ่านมาและบุญหลังแรม15ค่ำเดือน10ส่งตายายก็ตรงกับวันนี้เลยนะคะ14ตุลาคม 2566ตามความเชื่อในการทำบุญวันสารทเดือน10ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกนรกหรือที่เราเรียกกันว่าเปรตค่ะจะได้รับอนุญาตให้มาพบกับญาติของตนในเมืองมนุษย์ได้ในวันแรม1ค่ำเดือน10แล้วจะต้องกลับไปสู่นรกดังเดิมในวันแรม15ค่ำเดือน10ชาวไทยพุทธจึงได้มีการทำบุญ2ครั้งนะคะนั่นก็คือวันรับตายายแล้วก็วันนี้วันส่งตายายนั่นเองค่ะ นอกจากจะได้ไปทำบุญแล้วเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เป็นเหมือนอีกหนึ่งวันรวมญาติค่ะคุณธราวุฒิพี่น้องได้กลับไปอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ